ครับวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการตัดยกยอดต้นก้ามกุ้งด่างนะครับผมเชือดต้นใหญ่ที่เรามี ในสวนเลยนะครับผมซึ่ง เป็นต้นนี้นะครับผมต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เราขยายจากในแลบของเรานะครับผมก็เราเอามาปลูกประมาณ 4-5 เดือนครับโตพร้อมที่เราจะตัดยอดมันออกเพื่อที่จะให้ตรงโคนของมันเนี่ยแตกกอขึ้นมาใหม่นะครับผมอันแรกก็คงจะต้องหาตรงที่เราพอจะวางมีดได้ซึ่งมันก็คงจะต้องเป็นจุดที่มีรากด้วยนะครับผมน่าจะเป็นสักจุดนี้แล้วกันตัดลงไปเลย รากขาดไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพวกนี้ พอเราเอาไปอบยังไงมันก็ รอดอยู่แล้วนะครับผมที่จริงตัดได้อีกข้อหนึ่งเนาะก็ประมาณตรงนี้นะครับประมาณตรงนี้ หลังรากเส้นนี้ครับผมก็ตัดได้อีกข้อหนึ่งพอตัดเสร็จเราก็จะใช้ปูนแดง นะครับอันนี้ไปขโมยของยายมานะครับ อย่าบอกยายเชียว แล้วก็ป้ายตรงที่เป็น รอยตัดเป็นรอยแผลนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราเนาะ นะครับก็ให้เขาแห้งสักพักจะเอาไปลงอบนะครับผม อบในโรงอบที่เราเพิ่งทำเสร็จมาหมาดๆนะครับผม เรียบร้อย ครับต้นต่อมาก็จะเป็นต้นนี้นะครับผมต้นนี้เนี่ยเขาจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีหน่ออ่อนขึ้นมาด้วยประมาณ2หน่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันต้นนี้เขาก็จะมียอดเพิ่งแตกมาใหม่ประมาณ3ยอดนะครับมี3ยอด ก็อันนี้1ยอดโอ้โหแบบสวยงามมาก นะครับแล้วก็เนี่ยยอดที่2เนาะแล้วก็ยอดที่3จะอยู่ฝั่งนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเรา ไม่ตัดยอดที่เป็นต้นแม่ของเขาออกเนี่ยก็จะทำให้ต้นนี้โตช้า ตัดออกค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงแล้วก็จะไปสับเป็นข้อๆอันนี้ผมคิดว่าเราควรจะสับประมาณนี้เนาะ นี่นะครับก็ ยกยอดมันออก อันนี้ ขาดไม่เป็นไร นะครับ เราอาจ จะกระเทือนใจหลายๆท่านนิดนึงนะครับผมเนี่ยขาดอีกแล้ว นะครับนี่ก็ขาดนี่ก็ขาดนะแต่ไม่ต้องกลัว ใบก็ขาดด้วยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวเนาะเพราะว่าตรงนี้ยังมีตาอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวพอต้นนี้โตก็ตาตัวนี้ก็จะโตตามเนาะตัวนี้เราก็ โหดกว่านั้นนะครับเราจะสับเป็นท่อนเลย นี่ครับ นี่คือ1ตา ใบสวยๆแล้วก็รากขาดๆนะครับผม แล้วก็ ใช้ปูนกินหมากของคุณยายนี่แหละครับ ทาตรงรอยแผลของมันเหมือนเดิมเลย เนาะ ตัวนี้ก็นิดหน่อยนะครับ ส่วนยอดตรงนี้ เนี่ยมันก็จะมีตานะครับอ๋อ ต้นก้ามกุ้งเนี่ย คือตาของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ตรงข้ามใบนะครับดังนั้นคือเวลาที่เราตัดก็คือเราเล็งตรงใบได้แต่ก็คือหาตาให้เจอก่อนเนาะค่อยตัดเดี๋ยวตัดไปเจอตาเนี่ยก็คืออาจจะเจ็บปวดนิดนึงนะครับผมก็จะ ตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็รากขาดอีกแล้ว นะครับ อย่าถามหาความประณีตแล้วก็ฝีมือจากพวกเรานะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับพวกนี้เขาค่อนข้างที่จะทนก็ส่วนมากที่เคยทำมาเนี่ยไม่เคยตายเนาะ แล้วก็จะมียอดนี้ยอดหนึ่งอันนี้สวยมากๆเนาะ สวยมากสวยมากสวยจริงๆ แล้วก็เนี่ยด่างแบบด่างลงก้านคือยอดเนี้ย ที่จะขึ้นจากตาตรงเนี้ย confirm ว่าด่าง 1,000,000% นะครับเพราะว่า ด้วยความที่เส้นด่างเนี่ยเขาพาดผ่านตานี้พอดี นะครับดังนั้นคือไม่ต้องลุ้นครับด่างแน่นอน confirm นะครับก็ป้ายตาเก็บไว้นะครับ เรียบร้อย